ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขบวนรถเร็วที่ 172 นะครับ ต้นทาง สุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพ วันนี้นะครับวิ่งฝ่าพายุฝนนะครับ อิทธิพลจาก พายุ ฮีเคียวนะครับที่ เข้าสู่ประเทศไทยนะครับ ก็จอดที่ ขบวนนี้จอดที่อำเภอบ้านโป่งนะครับ เป็นขบวนรถสาย เดินทางไกลที่สุดของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ จากอำเภอสุไหงโกลก นะครับ ถือว่าเป็นชายแดนไทยมาเลเซียเลยนะครับ แล้วก็ปลายทางกรุงเทพระยะทาง 1,143 กิโลเมตร นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ยังไม่เคยนั่งรถไฟเลยนะครับ บางคนเกิดมาอายุ 30-40 ก็ยังไม่เคยนั่งรถไฟสักครั้งเดียวนะ ก็แนะนำนะครับ ถ้า อยากนั่งรถไฟเที่ยวก็ได้นะครับ ระยะเส้นทางนี้ก็เหมาะนะครับ เพราะเป็นเส้นทางระยะ ทางเดินสายไกลนะครับ เราก็มี ของอร่อยๆนะฮะตามสถานีต่างๆนะฮะไว้ รอบริการนะครับ ก็สามารถที่จะนั่งรถไฟ เที่ยวกินลมได้นะครับสำหรับคนที่ คิดอยากจะนั่งรถไฟสักครั้งหนึ่งนะขบวนนี้ก็เป็นขบวนที่น่าสนใจ เพราะว่าเป็นขบวนรถเร็วนะฮะไม่ค่อยจอดบ่อยนะครับ ก็นั่งเพลินๆไป นะครับ แล้วก็ อย่าลืมเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่ ติดตามช่องหน่อมไหนชาแนลนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคน นะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube นะฮะหน่อมไหนชาแนลนะครับ ขอบคุณนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่172ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี นครปฐมสถานีศาลายาสถานีสุพรรณบุรีผ่านสถานีต่อไปครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้ความยานพาหนะในการเดินทางและขอให้การทางรถไฟการรถไฟได้เร็วกับท่านครับขอบคุณครับ